วิธีการต่อโคมไฟ แชงเดอเรียนะคะ รุ่น HQ3016 นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ที่มาในกล่องนะคะ จะเป็นคริสตัลแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวมาดูวิธีประกอบกันนะคะ เริ่มจากตัวนี้ก่อนนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวที่มาต่อกับตัวนี้นะคะ ก่อนที่จะมาต่อนะคะ เราจะต้องทำการร้อยสายไฟก่อนนะคะ เราจะเริ่มจากตัวโซ่ก่อนนะคะ ตัวโซ่เราจะร้อยเข้ากับตัวนี้นะคะ โดยการหมุนเข้าไปนะคะเดี๋ยวจะหมุนให้ดูนะคะ หมุนให้แน่นเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มจากตัวโครงโคมก่อนนะคะ เขาจะมาให้ในลักษณะนี้นะคะ ก่อนอื่นเราจะต้องทำการต่อสายไฟตัวข้างในก่อนนะคะ โดยการหมุนตรงนี้ออกนะคะ มันจะมีสายไฟอยู่ข้างในนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มต่อโคมนะคะ ตัวโคมที่เป็นตัวฝามันนะคะ มันจะมีสายไฟอยู่ตรงนี้ทุกคนเห็นไหมคะ เราจะต้องทำการเอาสายไฟตรงนี้ก่อนที่เราจะรวบสายไฟทั้งหมดนะคะ สอดเข้าไปในรูน็อตนะคะ แล้วก็แทงออกด้านข้างนะคะ เดี๋ยวให้ดูนะคะว่าจะเป็นลักษณะไหนนะ ให้ได้ในลักษณะนี้นะคะ ต้องแทงตัว สายไฟที่อยู่ตรงฝาก่อนที่จะเชื่อมสายไฟทั้งหมดนะคะ ออกรูนี้ให้สำเร็จก่อนนะคะ และทีเนี้ย แต่ละเส้นของสายไฟนะคะ เดี๋ยวพี่เอ๋ให้ดูมันจะมีเป็นสีขาวกับสีดำใช่ไหมคะ ทีนี้ทุกคนก็จับ สายแต่ละสีนะคะ มารวมกันนะคะ มารวมกันให้เป็น2ช่อนะ พอรวบได้แล้วเราจะทำการรวบเขาด้วย cable tie นะคะ รวบหลวมๆไว้ก่อนนะคะ หลวมๆไว้ก่อน แล้วทีนี้เดี๋ยวเราก็จะทำการจับ ปลายสายไฟที่เป็นตัวทองแดงนะคะ ให้ เขาอยู่ในระนาบเดียวกัน เพราะว่าเราจะต้องเชื่อมทุกสายเข้าด้วยกันนะคะ จับปลายสายไฟก่อนนะคะ ถ้ามันสั้นไปทุกคนสามารถปอกเพิ่มได้อีกนะคะ ทีนี้พอได้ระยะแล้วนะคะ ทุกคนก็ดึง cable tie รวบให้ตึงนะคะ มันจะได้แน่นเนาะ ดึงเลย ดึงเลยค่ะ ถ้าไม่มี cable tie นะคะ ทุกคนสามารถใช้เทปพันสายไฟได้นะคะ แต่อาจจะ ลำบากนิดนึง เพราะว่าตรงนี้มันจะมีแบบกรงแบบ กั้นไว้อยู่นะคะ ได้ในลักษณะนี้แล้ว เดี๋ยวเราจะรวบสายสีดำอีกเส้นหนึ่งนะคะ เราก็จะได้สายไฟ2ช่อแบบนี้นะคะ ต่อไปเดี๋ยวเราจะเริ่มต่อสายไฟจากข้างบนลงมานะคะ เราก็ทำการเริ่มสอดสายไฟจากข้างบนลงไปนะคะ จากข้างบนลงไปให้ไปโผล่ไปข้างล่างนะ หลังจากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะเชื่อมเขาต่อจากตัวนี้เราก็ เสียบสายไฟลงไปเลยค่ะ เสียบสายไฟลงไปเลย แล้วก็เดี๋ยวมันจะมาโผล่ออกตรงน็อตรูเดิมนะคะ ที่เราก็ต้องแทงเขาออกข้างๆเหมือนเดิมนะคะ พี่ให้ดู ดึงออกมาให้ได้ก่อนนะ อ่ะตัวนี้จะเป็นสายไฟที่เราลอดมาจากข้างบนนะคะ เห็นไหมคะ ที่พี่บอกว่าแทงลงมาแล้วก็ให้ดึงออกข้างนี้มานะคะ อย่าแทงเข้ามาตรงนี้นะคะ เพราะเดี๋ยวเราต้องปิดฝาไม่งั้นเราจะปิดฝาไม่ได้นะ ทีนี้ พอเราได้สายไฟสองช่อเสร็จแล้ว อันนี้เราก็จะทำการเชื่อมสายไฟของ สายข้างบนกับสายที่เรามัดช่อไว้นะคะ เข้าหากันนะคะ เดี๋ยวเราจะพันเขาด้วยเทปพันสายไฟนะคะ หลังจากที่เรามัดสายไฟ รวมช่อได้ด้วยเทปพันสายไฟมันจะได้2เส้นแบบนี้นะคะ ทีนี้เราจะทำการปิดฝาแล้วนะคะ โดยการเก็บสายไฟทั้งหมดลงไป ทีนี้มันจะมีสายไฟตัวเส้นที่อยู่กับตัว หลอดไฟตัวล่างสุดนะคะ แล้วก็พยายามดึงเขา เข้าไปในรูนะคะ ดึงเขาไปในรูให้แบบ สั้นที่สุดนะคะเดี๋ยวพี่ขอดึงนะเพราะว่ามืออุ้มบัง
พี่ช่วยไหม
อันนี้ค่ะ เส้นเนี้ย ดึงลงไปเลยนะคะ ดึงลงไปเลย เอาให้ปิดฝาได้นะคะมันจะมีน็อตอยู่นะคะ เราจะต้องสวมน็อตกลับเข้าไปแล้วเราต้องหมุนฝาเข้านะคะอ่ะ
ฝั่งนั้นยังไม่เข้า
พอได้เรียบร้อยแล้วนะคะอ่ะ พยายามหาล็อกของน็อตแล้วก็หมุนฝานะคะ ก่อนที่เราจะทำการไปประกอบส่วนอื่นนะคะ แนะนำให้ทำการ test ไฟก่อนนะคะ เอาหลอดไฟใส่ให้ครบทุกอันนะ ทีนี้ก็ลองเปิดไฟดูนะคะอ่ะโอเค ถ้าไฟติดอย่างนี้ทุกดวงแล้วแสดงว่าสายไฟเราต่อแน่นดีแล้วนะคะ หลังจากที่เรา test ไฟเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ดึงสายไฟกลับขึ้นไปด้านบนนะคะเนี่ยค่ะ ดึงให้มันสั้นเลยแล้วก็หมุนขาเข้าต่อกันนะคะ หมุนเข้าไปเลยนะคะ เขาจะมีน็อตอยู่แล้วหมุนให้แน่น หลังจากที่เราต่อสายไฟกับโซ่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้โครงลักษณะนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะทำการเริ่มต่อตัวคริสตัลแบบแท่งนี้ก่อนนะคะ วิธีการต่อนะคะ เขาจะให้น็อตเรามาแบบนี้นะคะ เราจะทำการใส่น็อตเข้าไปในตัวคริสตัลนะคะ แล้วก็เขาก็จะมีรูให้เรานะคะ ทุกคนจะต้องมีไขควงเล็กๆนะคะ เพื่อที่จะทำการ หมุน นะคะ หมุนน็อตเข้าไปในรูนะคะ หมุนน็อตเข้าไปในรู เดี๋ยวพี่จะทำให้ดูนะคะ หลังจากที่ขันน็อตเข้าไปแล้วนะคะ เขาจะมีแหวน ไว้ใส่นะคะ ให้มันแน่นขึ้นนะคะ ทุกคนก็ใช้มือหมุนธรรมดาได้แล้วค่ะนะคะมันก็จะแน่นแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะทำให้ครบรอบวงนะ นะคะ เดี๋ยวเราจะมาร้อยคริสตัลตำแหน่ง C ไว้ก่อนนะคะ เพราะมันจะอยู่ด้านในเนาะเขาจะมี ห่วงให้เราคล้องนะคะ เราจะต้องคล้องก่อน จริงๆจะคล้องตัว C ก่อนแล้วค่อยใส่คริสตัลตัวนอกก็ได้นะคะอ่ะคล้องเสร็จแล้วมันก็จะให้เรา มีตัวห่วงคล้องแบบนี้ค่ะ แล้วก็คล้องไป แบบนี้เลยนะคะก็จะเป็นโซ่แบบนี้นะคะเดี๋ยวเรา ร้อยให้ครบเลยนะคะ เราจะได้คริสตัลในตำแหน่ง C แบบนี้เลยนะคะต่อไปนะคะก่อนที่เราจะไปขึ้นห้อยนะคะคุณแม่ถือค่ะเราจะทำการ ต่อคริสตัลในตำแหน่งนี้นะคะตรง ด้านล่างเนาะทำเหมือนเดิมเลยค่ะให้ครบรอบไปเลยนะคะ จากที่เราใส่คริสตัลตัวใหญ่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนก็เอามาหาที่แขวนขึ้นแขวนเนาะทีนี้ เราก็จะทำการร้อยคริสตัลในตำแหน่ง A นะคะเขาจะให้มาเยอะมากนะคะทีนี้รูที่ทำการร้อยนะคะ มันจะมีเดี๋ยวพี่ให้ดู มันจะมีอยู่อย่างเงี้ยค่ะอย่างเงี้ยค่ะเราก็ร้อยเข้าไปหมดเลยอย่างเงี้ยนะคะร้อยอย่างนี้เลยนะคะเดี๋ยวเราจะมาร้อยให้ดูทั้งหมดเลยนะคะ โอเคนะคะหลังจากที่เราต่อคริสตัลทั้งหมดแล้วนะคะแบบนี้ก็จะได้แบบนี้เดี๋ยวเปิดไฟให้ดูนะคะ นี่สวยงามทุกคนนี่คือคริสตัลตัว A ทั้งหมดนะคะอ่ะเดี๋ยวมีเทคนิคอีกตัวหนึ่งที่จะมาแนะนำนะคะถ้า ตัวเนี้ยคริสตัลตัว A เนี่ยค่ะมันเยอะนะคะพี่เอจะแนะนำว่าให้ทุกคนทำการร้อยคริสตัลตัว A นะคะเริ่มจากตัวด้านล่างแล้วค่อยขึ้นไปข้างบนเพราะว่ามันจะมีรูสลับหว่างกันนะคะถ้าเราร้อยจากข้างบนลงข้างล่างเนี่ยมันจะหารูยากนะคะพอร้อยคริสตัลตัว A เสร็จแล้วค่อยมาติดคริสตัลตัวนี้ก็ได้นะคะมันจะทำง่ายกว่าเพราะว่าถ้าไปติดตัวนี้แล้วมันเหมือนมันจะบังแล้วเราจะไปหารูของตัว A ยากนะคะแต่แล้วแต่ใครถนัดนะคะถ้าจะตามคลิปที่พี่เอบอกก็ได้หรือว่าจะทำตามเทคนิคที่พี่เอบอกอีกทีนึงก็ได้นะคะทุกคนสวยอลังมากนะคะ